สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ เป็นฉบับพันธสัญญาใหม่ บทที่ 14 เรื่องบุตรน้อยหลงหาย หัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้คือ พระเจ้าให้อภัยเมื่อเรากลับมาหาพระองค์ ข้อพระคัมภีร์หลัก ลูกาบทที่ 15 ข้อที่ 24 กล่าวไว้ว่า เพราะลูกคนนี้ได้ตายไปแล้ว แต่ฟื้นขึ้นมาใหม่ เคยหลงหายไป แต่ตอนนี้พบแล้ว ต่อไปเรามารู้จักเรื่องราวในตอนนี้ด้วยกันนะคะ พระเยซูเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งกับลูกชายสองคน ลูกชายคนโตเชื่อฟังพ่อแม่ของเขาเสมอ แต่ลูกชายคนเล็กไม่เชื่อฟัง ลูกชายคนเล็กจากบ้านและพ่อของเขาพร้อมกับมรดกครึ่งหนึ่งที่ขอจากพ่อเพื่อไปใช้ชีวิตตามใจตนเอง เรื่องนี้ทำให้พ่อของเขาเสียใจ เพราะพ่อรักเขามาก ลูกชายคนเล็กใช้เงินที่พ่อเขาให้จนหมดอย่างเสียเปล่า เขากลายเป็นคนยากจนมาก เขาไม่มีอะไรจะกิน จนต้องไปแย่งกินอาหารจากหมู ในที่สุด ลูกชายคนเล็กได้เสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป เขากลับบ้านเพื่อขอให้พ่อยกโทษให้เขา พ่อรีบวิ่งไปหาลูกชายของเขา เขากอดลูกชาย พ่อเห็นว่าจิตใจของลูกชายคนเล็กได้เปลี่ยนไป เขาดีใจมากถึงกับจัดงานเลี้ยงใหญ่ให้กับลูกชาย พระเยซูเล่าเรื่องนี้เกี่ยวกับพระบิดาของพระองค์ คือพระเจ้า พระเจ้ารักคุณ แม้ในเวลาที่คุณไม่เชื่อฟังพระองค์ เมื่อคุณกลับมาหาพระเจ้า และบอกพระองค์ว่าคุณเสียใจ พระองค์จะให้อภัยคุณ จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวในตอนนี้ ต่อไปเรามาร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวของพ่อและลูกชายทั้งสองของเขา ขอบพระคุณที่พระองค์ต้อนรับลูกกลับ เมื่อลูกหันไปจากพระองค์ โปรดช่วยให้ลูกอยู่กับพระองค์ตลอดไป ลูกต้องการที่จะเชื่อฟังพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ